เออหุน้ลาคาจเียอยไมนุมนแล้นออะไรผิวมันมลากันเนี่ยออกนหมาลาดูแลหนุนเอออัทาเออตามอันนี้ของนุยาตอย่อนนะหนรู้ไหฮะพวกอ่งาอ่า youtube ไปเจอองเอมอุ่ท่าเี่ยยุจิเมเขาจกอตรวยเอออายุม่นุ่นลเอกอลรวเอออไอเจนัมีดองซกุลล้คอเอออเจงนน

อาิมิเนนะมีเยงคืบอละเือนูชาจีอาข้าวโอจีซานีนโปหนูพอจีบิดูล้มีเน่นึกมาจะไปกัอจไหมเออเอี่มีช่างตัดนูสาวจีอาสวองามซาลิวมเล้วก็รอเทาเหมพระธรรมสองโครินบทที่เจ็ดข้อสิบลเราไทยเราพุเนี เดือพระกือเอามาอน่หรอถ้ามีพระชาติคำของพง์ก็ดูไปด้วยกันนะครับเป็นปีเป็นฉบับ2011นะครับ2011นเอนาะ่หรอเขารู้ไอ้แถวไหมเพราะว่าความเสียใจตามประสงค์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้เกิดกันกลับใจซึ่งจะนำไปสู่ความรอดและจะไม่ทำให้เสียใจแต่ความเสียใจอย่างโลกนั้น

à chúng một phái cứ mà ngã với dầm mía xả ma ăn lo à giờ này ai ở mà ai ở mà nó phe phe la số mà ít nữa cứ như những sĩ gia đại lo cho cho cái nhảy hừa lại thích cái mặt thằng nhiều ép buộc à chỉ bắt đam này na ô uh, mang này hơi gì này là lo hơi gì ya jong này nhau lo hơi chết cũng biết lo lo แน่นออ่าอนาคตยุคภัยนุ่มใม่และนักข่าวมาน่าอโยอยย่อเอออโยเอขูไม่น่าโยนัก่าวอโยเอลเนี่ยโยเอขูแนนอนอ่ายุ่งนึงและนั่าวในงานน่าวในเอลลงนะอืมและเอลไหมอหย่พี่บอพายุขูย่าเออยุคภเออเลยเอขูนี้อะแน่นอนเอขูนี้อะงาบองามาถึงจะไล่สิโลเพราตามงานนี้อาจารย์ถึงจะไล่สิโลและฮุลูเอลไหมฉาดดุดมิยาและเอล Rồi taisenkva á kia еёales nga A nga taisenkva uê uê, thключu thỉu thỉu thỉnhädr e, cray loril jamais sang hůu, ô tônipo ô, tri Ora lô, 159 hiện rỰel nga á, raplate rù我們 kêu, その dunk-cother bạn, czenie抱 đông Việt úạ to, 58 ở ngoài

你妈着急，二节人啊来，莫啷个？如果你做错，你妈四月二，你车啊，滴票啥？六块钱嘞？诶，拳头大呐！米烟就是包了块，你小起啊？那头没？那把对呐！米烟就是包了块，你小起？那把你呐？米肠到，你小起？都不到明天？你妈着急，和二节人啊？那把对？米烟六米烟就是包了块，你小起好？ มิฉัตอืหอรเี้รู้ยาองยูมมเดือถ้าอย่แล้วเขาจะโดนสมองอานะความเสียใจตามพระทตามพระประสงค์ของพระเจ้าและ่ความเสียใจอย่างโลกเฮเเ้ไอเถ่าไหมถพูตามนีแ่เหยก็อดดองเต๋อดงเมละคือ่ความเสียใจอย่างโลกเขาอยู่ห่าอีเข้าเอเ่อมิฉามิฉล้คือนึมาจ้จีขาวยโจเฮเ sưng nằm bây xù quảm tài Bởi lúc ấy mẹ dù em được Nên, nên, ế lọ Cái lăng xó này lại lào hợp ạ dì ạ bí hắn, ạ dì mẹ em được Ế lọ, nếu mà chỗ dì hư là quý nhì dì giá là quý nhì dì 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 Mi chà dà chỗ chà chỗ hằng, lùa, chà chà em xì nhau chỗ hẳn mà chỗ chỗ, chỗ chỗ khá นำไปสู่ความตายอายุไมมึ่งเดือดเทวดาทำให้แน่มีการเสียดายมีการเสียใจได้เอลอไอคนเนี้ยมีเย็นึ่มามาเชอจีเออดีฮันเนี่ยมาโจ้เนี่ยว็โจ้ๆอยู่ลงนะนําไปสู่ความตายเสียใจสุกุ่มไหมเอลอเอ่ออ่ออ่อ brings death เอลอเขารู้แอทเท่าไหมอายุไมมึ่งเดือดเทวดาทำให้แน่อันน้องเบลเจีย

อาวนมเจ้าแมอาวหนมทายาจิงนมเจมอานมทายากรโอ้สัสอะไยน้อวนมทายอันนี้อเสียดายอย่ามันม่ลงไาลอย่างนี่คือนี่คือการเสียเสียเสียดายแล้วเสียใจอย่างอย่างโลกมีเอ็มสีเนาจอกจาะเขยไอ้หออาศัยไงเชอยู่สกุลิโอไหมอยู่ด้อิสกะยู่มนี่คือตัวอย่างไอ้หเธอพัฒนาไม่ได้อาจจะนูไมาเจยาแม

เธอว่าตานม้ในอัศดเปมยาลกึนอ่ะเพื่อเสียดายเหรการเสียดายแบบอ่ะอย่างนนอ่แบบพระเจ้าเหรอมีมีเยนมีเย็นนมาชาจจีนนมาโจออยกไม่เมือนเดซึ่งจะนำมาสู่การกลับใจและจะนำมาสู่ความรอดเหรเธอว่านาม่ในมีเย็นมาชาเจีนนมาโจเจีออ่านึ่งวอีบ้านหปุ่มนุ่พเนี่ข้าคจีอกคอ่ะ แฮ่เฮฮเป็นการเสียใจและเป็นการเสียใดที่ถูกต้องเอลอมีมีอ่าจิงไงนะอ่ากัวข่ก็อกาที่พี่สาวาลอจีนเนี่ยจงตาอล่มีย่างนี้วบาลือนสชยวจีแล้อ่าวมเอมไหอลอภาษาไทยใช้คำว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าเอลอก godly sorrow เอลอ้เอ่าไหม เฮ้ยเฮอก็คงในสิจอแห้่หรออ่าที่จริงจะต้องแปลว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าจะไม่ทําให้เสียใจเฮ้รก็เหงเสียอย่างนี้มั้งเด้ภาษาไทยใช้คําว่าจะไม่ทําให้เสียใจมีเย็นนึงมาเฉาหลัวนึงมาโจเจีย leaves no regret แห้่หรออ่าพระราตรีคุับทุกท่า จะจะต้องแปลว่าจะไม่ทำให้เสียดายนะหรอเด็ดเฮลาซารดอกฉชิเสงไงทิดโยใช้คำว่า regret นะหรอใช้คำว่าเสียดายไม่ใช้คำว่าเสียใจนะหรอแต่ว่าตามไปไหนไอ้ยิ่งเดอเดีวนหรอมีเงินนำมาเฉาเจอ่ะมีเงินมาเฉารวยอ่ะเดือหันมาจบลงนะจะไม่เสียดายภายหลังอิ่งเมื่อเดียวนหรอ asu a a jingai mi yen numa chao ji e numa chao ji lu ka su bu du ma ni chen ni a su yu da isa ge wo ga a a jingai na pe tu a yu ne mu zo ya o ji o numa chao me e kho yu da isa ga li o ka lu sa e hu ga mi yen numa chao ji e numa chao hu o sha sha ge o chao chao ge mi a wei le e huya ya a jingai na ma su kan chai 来、哎哎、那么数，智慧，那么数，功劳，哎喽，还得，你有没有？哎喽，特别啊，米家他妈潮鸡，他妈臭鸡。我说啥一面哎哟会啊，哎喽，啊，今啊呢，啊啊，你不你泡金收购哦，那个金收购没？有没有？哎喽，不有金，有没？哎喽，啊，白多路宽路哎，哎喽，有没有？他妈当面呢，你今啊有没有？那二月二毛会啊，嗯、啊哎喽。

อาจารย์ต๋อยเมียลองงามมาเด็กไงอย่างอายุมือพ้ามาอย่าฮ้อนนี่น่ะอยู่จ่งพออะโยแพ้กูแม่ทำไมงามมาที่การเสร็จแล้วอีกสิเนาะงาดาที่การเสียงาสิเนาะงาลีเสร็จแล้วงาเนาะงาขาจิอาจจะงางาเนาะเฮาก็เสร็จแล้วถึงอยู่ไปขอซ่ามาใหม่เฮาอยู่มุมดอก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดเฮาเดอยู่มุมดออะหลออีนอนอเน่ nó nó nè gọi được nó cho nó à số hàng mà cả rồi mà phải yêu cầu nhà mẹ ai làm được có yêu được ai còn nói nó mẹ hú cho cho em mi à lẽ họ hú em cho cho em mi à lẽ mà rằng nghe như cái yêu nó nó nè nó nó mãi nó mà để ở xí nó nó mãi nó li để xí được nó phải nó ở thì gà hói lắm mà, thì gà gió xì lọ, em nó hay hữu gắng dùng một phải ý nó nó mi cái này để là là sọ cái gà, để xin mà mắm lá này là sả nó được, không mềm được được nó được, Hello nó ý nó ai gì thì cho, cho đồ, Hello nó, không có ta lấy cái này cho phát cho miếng hà lên, à đứa hai em bỏ lòng cái

ดอเีดงเงี้อเนี่ออโดเงี้ีิเลวานีอเออมุดีแล้วก็เหอเออที่จอนถนันกมาเทสมบรมันเิยๆยี่ี่เชี่เนี่ยอ่ยกลนงเมอาจจะก็อเมอะไรนะคลีแล้คูสงสุคลีทกังอ่จจีจเนี่ยง่จีเจ็เนนึมแล้วก็โกอ่ะก็โกมาเโกทาโมทาเนี่ยอ่ยุดงดมเมกาเนก็ยอนดงดงลงนนเออยูม่ 啊，你要目的去啊！啊，你你们农头来那有咩？啊、so, uh. like uh, uh.，种农去做，明年那个没得嘞。上怕伊苏卡里下个毛的个，晓得不？啊，卡种怕无来的，来那有咩？要么怕无呢，产女来下头哈呢，个人当那下个好嘞。卡女嘞，顾上怕伊苏卡里都讲个有哎，啊啊啊，硬有种呢，农来有噶个。啊，卡种不聊那有呃硬呃，这呃这个路怕假说嘞嘛嘞，上怕伊苏卡里有下个的，上怕伊苏卡里有种来的。

哎哟，鱼龙多美啦，美，啊，鱼龙多美噶那个然后都还后后稀有帕，哎咯，像话个色狼嘞后，呃，啊就爱牛，呃，牛走嘛，人家必要呢，哎哎，上游嘛，哎咯，哎哟，你莫走嘞，红眼咪，啊，吉巴大米呢那，哎哟，生怕伊苏克里阿卡种呗，米哈个嘛，来哎去，阿卡叫哎去，莫怕要吉巴大米呢，你咯，吉巴大米呢？ ayo asa sa hga ko ko ne a ji nge nga le na tu ta na nga ma pha lu ma ne e me me lo sa pa yesu khali on zon nyum ne zon la le ma yang nge mo cho cho nge nya le a ji me de ng e mo mia e lo ayo a yu cho tha na ho nge ho nge mi ta na yo ne pu ne pha ne la kha che gno do alam a a ji nga alam kilo ne u chong chong e hga mai le da nga e

sang phải xuất khẩu những giống quê, em nói, nói yên .その nông này giống nào mà khó khó là. Là làm thì mà ở quê, em nói, ai ở chỗ chỗ cái mà, thưa bác tâm này chỗ đó, yên ngang à đi à đi học à a nhà khai giáo được, à mướn à xe à làm à làm anh thì nông cứ lấy ngay thì cho, thì nông khó khổ lấy ngay thì cho, nó chỗ chỗ mà cái là, em nói được, ô ngay yêu để để ngay thì cho à khai giáo khổ ngon cả

明天能下午去了，还接着晚上我会大比家了，你啷个读读嘛？